สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปดู Honda HR-V สองพันยี่สิบหก รถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับการอัปเกรดทั้งดีไซน์และฟังก์ชันใหม่ทั้งหมด คลิปนี้จะให้ข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อ หรือดูเพื่อความสนใจก็ได้เช่นกัน เริ่มจากภายนอก HR-V สองพันยี่สิบหก มาในลุคที่ทันสมัยและโฉบเฉี่ยว สัดส่วนตัวรถถูกออกแบบมาอย่างสมดุล โดยมีความยาวประมาณ สี่พันสามร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร และฐานล้อ สองพันหกร้อยสิบ มิลลิเมตร ทำให้ขับง่ายทั้งในเมืองและเดินทางไกล ดีไซน์ภายนอกดูพรีเมียมด้วยไฟหน้าเลดแบบอัตโนมัติครีบเสาอากาศบนหลังคาและตัวเลือกหลังคาสองโทนในบางรุ่น เพิ่มลุคสปอร์ตและโดดเด่นจากทุกมุมมอง เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะพบกับดีไซน์ที่ใช้งานได้จริงและวางฟังก์ชันมาอย่างชาญฉลาด รองรับผู้โดยสาร ห้า ที่นั่งเบาะนั่งให้การรองรับที่ดีรุ่นสูงมาพร้อมวัสดุแบบพรีเมียม เบาะหนังและหลังคากระจกพาโนรามาที่ช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งขึ้น ผู้โดยสารด้านหลังมีช่องแอร์และพอร์ต ยู เอส บี-C เพิ่มความสะดวกสบายทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ห้องโดยสารยังมีความอเนกประสงค์มาก เบาะหลังสามารถพับแยกเศษ หกสิบส่วนสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้ตามต้องการ มีพื้นที่จัดเก็บของในคอนโซลกลางหลายตำแหน่ง เหมาะสำหรับใช้งานทั้งแบบครอบครัวและการขับทั่วไป ด้านสมรรถนะ HR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด E เอช อี วี ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรจับคู่กับระบบเกียร์ อี ซี วี ที ที่ออกแบบมาเพื่อให้สมดุลระหว่าง พลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานจริง และความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม รุ่นไฮบริดให้แรงบิดมอเตอร์สูงสุด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร พร้อมอัตราประหยัดน้ำมันสูงสุด ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตร ลิตรเหมาะกับการขับในเมืองและทางไกล การขับขี่ให้ความรู้สึกนุ่มและมั่นคง ช่วงล่างถูกจูนมาให้รองรับถนนที่ไม่เรียบได้ดี แม้ผ่านเส้นทางขรุขระก็ยังรู้สึกสบาย ไม่กระด้างจนเกินไป ส่วนเรื่องราคาในไทยรุ่น E เอช อี วี จะเริ่มต้นประมาณ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้สำหรับ เอส ยู วี ที่ครบทั้งดีไซน์สมรรถนะและความอเนกประสงค์ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ขับในเมืองง่ายประหยัดน้ำมันนั่งสบายและเหมาะกับการใช้งานทุกวัน HR-V สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรดูอย่างยิ่ง เพราะรวมทุกความต้องการไว้ในคันเดียว ทั้งความทันสมัยภายในกว้างและสมรรถนะที่ใช้งานจริงได้ดี ท้ายที่สุดถ้าคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะขับไปทำงานไปเที่ยวขับในเมืองหรือเดินทางไกล HR-V สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นมาก ขอบคุณที่รับชมแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ